กลับมาที่ดอนเจดีย์ครับเพื่อชมมวยกันต่อครับ
ขอบคุณบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนครับผู้ผลิตปูนอินทรีดีปูนดีของไทยครับปูนฉาบตัวจริงต้องอินทรีทองครับโรงเรียนพนิธิการราชดำเนินสถานที่เก็บตัวนักมวยสังกัดก่อเกตคุกครับศักดิ์สิทธิ์อลอยและศักดิ์สิทธิ์ภัตตาคารคาราโอเกะครับทิฟฟี่แผงสีเขียวและแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะและไดลิฟินเจลบรรเทาอาการปวดและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อครับ
สำหรับคู่นี้นะครับเนตร ศศิประภายิมครับมีรางวัลอาชีพจากอู่ไทยเจริญการช่างมาแล้วครับถ้าน็อกหรือชนะคะแนนก็ได้ทั้งสิ้นครับคุณฉลวยขันจำนงมอบเงินสดให้ สามพัน บาทครับ
ยกนี้ดูว่าเนตรจะเร่งมากขึ้นนะครับ ดูเชิงดูจังหวะแค่ยกเดียว ยกนี้จะขยับเปิดเกมมากขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าประมาทไม่ได้ครับ เรเน่เบซาเรสนั้นก็ตอบโต้หนักๆตลอด พยายามจะทิ้งด้วยขวาครับ ดูขยับจังหวะการเดินการต้อนคู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็ดูสายตาไปด้วย เนตรนั้นก็ถือว่าพัฒนาเร็วมากครับเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นครับในการชกมวยสากลอาชีพเพียงแค่ห้าครั้ง และที่สำคัญนั้นครั้งแรกเอาชนะวิษณุพรนอบน้อมนักมวยสร้างด้วยกันอย่างสวยงามอีกต่างหากครับ
มาไฟนี้ได้เห็นหมัดชุดของเนตรเพิ่มขึ้นมานะครับ เดินโยกศีรษะครับ เดินเรียกว่ารัดกุมมากขึ้นนะครับแล้วออกคือออกเป็นชุดครับ
เป็นมวยขยันต่อยเลยครับเนตร ขยันต่อยขยันเดินครับ จังหวะโยกตัวหลบก็ทำได้ดีครับ ถึงแม้ว่าจะต่อยสากลอาชีพเพียงไม่กี่ครั้ง ฟอร์มติดตาแล้วครับ ติดตามชมผลงานของเนตรเลยครับ ลงแล้วครับ <laughs> โอ้โห ฟ้องเลยครับเรเน่ เรเน่ฟ้องกรรมการเลยครับว่าโอ้โหโดนจุดปลอดอาวุธครับ <laughs> กรรมการนับไปแล้วครับ
แต่ว่ากรรมการครับอยู่ใกล้ชิดเหตุการณ์ที่สุดนะครับแล้วก็ จะมีเครื่องป้องกันอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้น ที่นับไปเมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับ อาจจะซ้ำออยไปนิดนึงครับเบซาเรส
นี่ไม่สนใจครับตอนนี้จ้วงแหลกแล้วหนึ่งสองโอ้โหเข้าเลเบสเล่นี่ก็โมโหครับโอ้โหเอากันเลยครับแลกกันโอ้โห คนละหมัดครับตอนนี้เน่โดนเหมือนกันต้องระวัง
โอ้โหไปต่อยไปต่อยจุดเดือดของเบซาเลสเข้าครับดูเลยครับมาแบบยักษ์เลยครับดู เบซาเลสชื่อจริงชื่อเต็มๆนะเรเน่เบซาเลสนะครับ หมดยกครับ
ไอ เมื่อมีอาการไอบรรเทาอาการไอด้วยไอโคลิด ไอโคลิดมีตัวยาเร็กซ์โทเมโทแฟนไฮโดรโบไมด์ ไอโคลิดจากเกรเตอร์ฟาร์มาอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แคมเลยครับ
ขอบคุณน้ำมันเหลืองตราดอกปลาหมอคู่ครับจากห้างขายยาคงหอมโอสถนะครับตราดอกปลาหมอคู่เครื่องมือฟ้าเรียวบีจากประเทศญี่ปุ่นจัดจำหน่ายและบริการบริษัททีวีเอเพนประเทศไทยจำกัดบริษัทฮีโร่ไมซินครับผู้ผลิตและจำหน่ายเวชภัณฑ์ฮีโร่ไมซินตราแลโซ่วัวกระทิงครับ
ครับห้าครั้งที่เราดูเน่ชกมวยสากลอาชีพนั้นส่วนใหญ่จะเป็นฝ่ายทำนะครับ ยังไม่ค่อยเห็นเน่นั้นโดนหมัดของคู่ต่อสู้มากนัก แต่ว่ายกที่แล้วเห็นแล้วครับว่าเบซาเรสนั้น แม่ไปอย่างที่คุณเปียประชินบอกว่าโดนต่อยจุดเดือดแล้วครับโมโหครับ พยายามจะเอาคืน
อาจจะสะสมมาจากลูกที่ว่าต่อยเขตปลอดอาวุธแล้วครับก็เลยเพิ่งจะคิดได้ว่าขอเอาคืนซะหน่อย
แม่แต่เนตเราก็ยังสติดีนะครับยกการ์ดบล็อกไว้ได้นะครับหมัดที่มาเป็นพายุบุกแคมของทางด้านเบซาเลสครับก็ถือว่า ใจยังนิ่งครับสติดีครับสำหรับเนต
ครับ ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับโดนหมัดของคู่ต่อสู้บ้างจะได้รู้เกมรับครับ เห็นแต่เกมรุกครับมาดูเกมรับของเนตรบางครั้งอาจจะได้เห็นจุดอ่อนเหมือนกันเพื่อเราจะได้ปรับปรุงแก้ไขต่อไปนะครับเอาละครับจังหวะนี้เป็นการเปิดเกมรุกของเราบ้างดูครับจังหวะการออกหมัดนั้นออกสุดสุดหมัดเลยครับ รุกไล่แล้ว
ของเราบ้างนะครับหลังจากที่ให้เบสเลสโชว์เมื่อยกที่แล้วตอนนี้เราเอาคืนบ้างแล้วครับต่อยฮุกซ้ายแรงนะครับเนตรแล้วก็ขวาตรงต่อยได้ดี เอาละครับแล้วกล้าด้วยครับกล้าออกอาวุธนะครับว่ากันอย่างนี้
แหมแลกกันเลยครับคู่นี้โอ้โหแลกกันสนุกมากครับแฟนมวยชอบใจเหลือเกินเชียร์ให้เนตรเดินบุกอีก เนตรบิดเข้าไปโอ้โหต้องระวังครับขวาของทางด้านเบซาเลสครับทิ่มลงมาแหมกรรมการต้องเตือนครับระวังศีรษะด้วยครับ
แฟนมวยที่ดอนเจดีย์ก็เชียร์ท่ามกลางรอยยิ้มเลยครับเพราะว่าเพราะว่าเชียร์แล้วก็ยิ้มไปด้วยครับ
เนตรเดินเบียดต่อครับ ตัดลำตัวก่อนแหม ต้องถอยมาเลยครับทางด้านเบซาเลสเนตรฮุกซ้ายอีกหมัดหนึ่ง ตอนนี้เริ่มเข้าทางแล้วครับเนตร ดูจังหวะครับแหมเบซาเลสก็แหมมาทีนี้มาเป็นชุดเหมือนกันนะครับ โอ้โห เนตรไม่สนใจครับย่างสามขุมเข้ามาหาอีกช่วงปลายยกครับจิ้มซ้ายก่อนแล้วทิ้งขวา โอ้หมัดนี้ครับกระเด็นเหมือนกันครับทางด้านเบซาเลสเอาคืนอีกเบซาเลสแม่ช่วงปลายยกนี่ก็ขยันต่อยครับหมดยก
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมัน ทู ที ดี ๆ ล่ะ เดี๋ยวนี้เขาใช้แต่ไดเกียวทั้งนั้นแหละ เพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
วิตามินมาโนโปรวิแทบช่วยบำรุงร่างกาย วิตามินมาโนโปรวิแทบช่วยป้องกันการขาดวิตามิน วิตามินมาโนโปรวิแทบชนิดเม็ดเคลือบน้ำตารับประทานง่าย วิตามินมาโนโปรวิแทบเจ้าของเดียวกับผลิตภัณฑ์สกินเดียวของแหลมทองการแพทย์โปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คิดจะซื้อกระเบื้องดังของไทยก็ต้องไป ไดนาสตี้ไทยทอ
ไดนาสตี้ไทยท็อป ตลาดนัดกระเบื้องดังของไทย
ภาพช้าครับ เราไล่ก่อนนะครับฮุกซ้ายเราต่อยแรงนะครับต่อยได้ดีครับแล้วก็ขวาตรงดีครับ ชมยกต่อไปครับ
ขอบคุณวัสดุก่อสร้างทดแทนไม้ธรรมชาติรักไม้ใช้คอนวูดครับที่นอนและเครื่องนอนโลตัสพิมเสนน้ำตราโปยเซียนและสิบสามเอ็กซ์เพรสราคาประหยัดบรรยากาศดีครับ
ชมกันต่อครับยกที่สี่ครับเป็นการชกมวยสากลอาชีพครั้งที่หกนะครับของเนตร ศศิประภายิมครับ ถือว่าเป็นค่ายมวยที่ผลิตนักมวยดีครับทั้งนักมวยไทยนักมวยสากลสมัครเล่นมวยสากลอาชีพมากมายเหลือเกินครับและนี่ครับเนตรก็เป็นคลื่นลูกใหม่จริงๆครับ แล้วก็เป็นความหวังใหม่ของทีมงานก่อเกียรติกรุ๊ปด้วยดูจังหวะการเดินครับจังหวะการเดินแม่พยายามจะตัดมีหมัดซ้ายสลับขึ้นบน หมัดอาจจะออกเร็วนะครับก็ขาดน้ำหนักเป็นเรื่องธรรมดาครับ
ถ้าได้ต่อยแล้วต่อยไม่หยุดนะครับแต่ว่าดีครับเบสเลสนี่เวลาโดนเยอะๆโดนลำตัวมากๆเขาจะลดแขนครับเอาแขนมาเป็นกาดมาเป็นการชนเพื่อป้องกันลำตัว
แม่ตอนนี้ครับเบสเลสต้องถอยใส่เกียร์ถอยแล้วครับ พยายามใช้แย็บสกัดเนตรเอาไม่อยู่ครับเนตรโยกเข้าไป เบียดเข้าหาอีกพยายามจะเน้นลำตัวแล้วเนตรตอนนี้ครับโอ้โหเดินติดบี้ติดเลยครับตอนนี้ แหมทางด้านเบสเลสต้องขยับวนออกซ้ายขวาบ้างนะครับไม่กล้าแลกตรงๆเลยครับตอนนี้เพราะเนตรเรามาแรงเหลือเกิน
เนตรนั้นถ้าจะชนะน็อกนะครับก็ต้องรัวจนกรรมการเห็นว่าคู่ต่อสู้ไม่มีทางตอบโต้แล้วครับ อาจจะยุติการชก จะหาหมัดเด็ดสักหมัดสองหมัดนี่อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเบรเลสก็ถอยเร็วด้วยนะครับหนีเร็วป้องกันตัวเร็ว เอาอีกขวาครับตัดซ้ายลำตัวอ้าวแล้วครับรัวไหมแต่รัวไหมซ้ายขวาแม่ได้แค่สี่ห้าครับไม่มีหก
ยังเอาตัวรอดไปได้ครับเบสเลส เขาสู้เป็นพักๆนะครับแต่ว่ายกนี้เห็นชัดเจนครับว่าออกหมัดน้อยแล้วครับป้องกันตัวเองมากกว่า
สู้เหมือนว่าจะขอแพ้แค่คะแนนนะครับไม่อยากแพ้น็อกครับ เพราะว่าเรื่องของคะแนนนั้นเราก็ดูจะมีคะแนนนำอยู่ครับเอาละครับจังหวะแหมเขาจะเด้งเชือกออกไปอยู่มุมนอกทันทีครับ
เบสเลสครับไม่เอาเลยครับเนตรไม่ปล่อยให้นายกมาแล้วครับดันเข้าเชือกดันเข้ามุมก่อนเลย เบสเลสพยายามขยับไม่เป็นเป้าครับไม่เข้ามุมอับแหมตอนนี้กอดเลยครับ โดนเนตรนวดมากๆเข้าตอนนี้ชักจะเริ่มอ่อนแรงครับทางด้านเบสเลส
ปลายยกแล้วครับ หมดยกที่สี่ครับ
มั่นใจทุกครั้งที่เปิดอินซีทอง ด้วยสาร เอ็กซ์ ดี หกสิบห้า สารเพิ่มพลังพิเศษ เนื้อปูนจึงแน่น ช่วยให้ผนังเรียบทนไม่แตกร้าว
แน่นดี
ใหม่อินซีทองพรีเมียมซีเมนต์รายแรกของไทย
ยาแผ่นตราเสือ สิบเอ็ด ตัวสำหรับดองเหล้าเป็นยาแผนโบราณ มีตัวยาสำคัญคือกำลังเสือโคร่งต้นโดไม่รู้ลมกำลังวัวเถลิงม้ากระทืบลงโตตงโสมเกาหลีกระชายดำเป็นยาบำรุงร่างกายยาผงยาแผ่นตราเสือ สิบเอ็ด ตัวสำหรับดองเหล้า
เบซาเลสนะครับผ่านไปแล้วสี่ยกต่อไปนี้เป็นยกที่ห้าครับ
ขอบคุณบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนครับผู้ผลิตปูนอินทรีย์ปูนดีของไทยปูนฉาบตัวจริงต้องอินทรีทองครับบริษัทเครื่องดื่มแรงเยอร์จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มแรงเยอร์เครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิเฮฟวี่ดิวตี้จากบริษัทมหาจักรดีเวล็อปเมนต์จำกัดโคเพนครีมครับครีมบรรเทาอาการปวดเมื่อยจากโรงพยาบาลยันฮีครับ
เนตรพยายามจะเดินเบียดนะครับออกอาวุธหลากหลายมากขึ้นนะครับมีฮุกมีอัปเปอร์คัตนะครับซ้ายบ้างขวาบ้างครับ ดูจังหวะรุกจังหวะรับ บางครั้งนี่ไม่จำเป็นจะน็อกคู่ต่อสู้นะครับก็อยู่ที่การโชว์จังหวะฝีมือนะครับดูครับดูสายตาครับดูเนตร แม่พยายามจะไล่ต้อนแต่เบสเลสก็ถอยเร็วครับแล้วถอยแบบเอียงข้างนิดนึงครับทำให้เรานั้นไล่ลำบาก
กำลังขาของเบซเลสยังดีนะครับเขา วนไวครับถอยไว ซ้ายบ้างขวาบ้างแล้วครับไปตามจังหวะ ที่ตัวเองคิดว่าน่าจะ พ้นจากรัศมีหมัดนะครับ โดนขวาครับกกหูครับ เอาละครับเข้าเชือกแล้วครับ ออกมาอยู่มุมนอกได้
แหมเน่นี่ก็ต้องการพยายามชนะน็อกเพิ่มให้ได้นะครับเพราะว่าชกมวยอาชีพมาเพิ่งน็อกไปครั้งเดียวครับ แต่ว่าเบสเลสนี่คงไม่ยอมนะครับตอนนี้ทั้งถอยทั้งจ้วงสกัด มาจังหวะก็กอดครับแม่
ครับ
ดูครับ รัดไว้เลย
ห้าไฟนะครับน็อกแค่ครั้งเดียวเนี่ยถือว่าแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะเป็นสถิติน็อกที่น้อย สำหรับเนตร ก็พยายามจะเผด็จศึกคู่ต่อสู้ให้ได้นะครับดูจังหวะการไล่ต้อนคู่ต่อสู้แม้แต่ว่าเบสเรสนั้นดูถอยครับ ไม่นานๆจะคิดสู้สักครั้งหนึ่งนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเน้นการตั้งรับมากกว่า
เอาละครับชุดนี้ มาครับได้สามหมัดครับไปอีกแล้วครับเบสเลส ขาไวครับ เขาเคลื่อนที่เขาไม่อยู่นิ่งๆเลยครับไปเรื่อยๆอ้าวแล้วรวบลำตัวครับอัปเปอร์คัต แม่คนต่อยก็เหนื่อยเลยครับ เพราะว่าต่อยด้วยไล่ด้วย
เบสเลสต้องใช้สเต็ปเท้าแล้วนะครับบนออกแหมจังหวะนี้ดักซ้ายได้ยังเฉยครับทางด้านเบสเลสแล้วถอยไปเลยครับแหม footwork โอ้โหตอนนี้ใช้ความเร็วครับเนตเราต้อง เหนื่อยเพิ่มขึ้นอีกนะครับตอนนี้เพราะเขาหนีเร็วขึ้นแล้ว
ดูครับ ไม่นิ่งเลยครับขาไม่ตายครับขาไม่มีวันตาย เบสเลส เวียนหัวเหมือนกันครับเจอ
สีน้ำพลาสติกวินดี้ สีน้ำพลาสติก สาม ดี ดีด้วยเนื้อสี ดีด้วยความทนทาน ดีด้วยคุณภาพ หนึ่งในตระกูลดิงโก้
วิตามินมาโนโปรวิแทบช่วยบำรุงร่างกาย วิตามินมาโนโปรวิแทบช่วยป้องกันการขาดวิตามิน วิตามินมาโนโปรวิแทบชนิดเม็ดเคลือบน้ำตารับประทานง่าย วิตามินมาโนโปรวิแทบเจ้าของเดียวกับผลิตภัณฑ์สกินเดียวของแหลมทองการแพทย์โปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่เป็นภาพช้านะครับยกที่แล้วครับ <coughs> เราก็ไล่เกือบตลอดเกือบทั้งยกครับแต่ก็ยังไล่เข้ามุมอับเข้าไปในพื้นที่ที่แคบๆยังไม่ค่อยได้เพราะว่าขาของเรเน่เบสเลสนั้นยังใช้การได้ดีครับ
ขอบคุณน้ำมันเหลืองตราดอกปลาหมอคู่ครับโดยห้างขายาคงหอมโอสถครับตราดอกปลาหมอคู่ครับ โซโล่ครับกุญแจระบบป้องกันกุญแจผีสมเกาหลีตังกุยจับครับบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดและน้ำมันเครื่องเวลลอยครับ
นี่เป็นยกสุดท้ายนะครับการอุ่นเครื่องของเนตร ศศิประภายิมนะครับแล้วก็สำหรับโปรแกรมต่อไปของก่อเกียรติกรุ๊ปนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับที่เวทีมวยชั่วคราวทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับจากการจัดของเทศบาลอุดรธานีและสมาคมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อุดรธานีนะครับก็มีประมวลศักดิ์แรงเยอะยิมครับพบกับรอลลี่มันดิฮินล็อกนะครับและก็การอุ่นเครื่องของไก่ชนสวรพินนะครับแชมป์
ไม่
ดับเบิลยู บี โอ เอเชียแปซิฟิกครับจะร่วมชกในรายการเดียวกัน
ยกสุดท้ายของเนตรนะครับ กับ เบซาเลส ก็ยังหนีเหมือนเดิมครับแต่ว่าต้นยกดูเหมือนว่าได้น้ำมาแล้วทำท่าจะแลกครับอ้าวแล้วครับชุดนี้ ได้สามสี่หมัดอืมโต้กลับมาสองหมัดครับโดนหมัดหนึ่ง เขาก็เหนื่อยครับเบซาเลส แต่ว่าต่อยดูเหมือนว่าต่อยเชิงรับเพื่อจะ ไม่ยอมให้น็อกครับ โอ้โหฮุกซ้ายครับโดนเต็มเต็มคางเลยครับ
พยายามจะประคองตัวนะครับทางด้านเบซาเลส เนตก็ยังไม่ท้อครับขยันเดินพยายามจะน็อกให้ได้ครับเอาใจแฟนๆเพิ่มสถิติให้ตัวเองด้วยครับแม้แต่ดูครับยกนี้นี่เต็มรูปแบบนะครับถอยสลับเท้าแม่เต้นสลับเท้าด้วย เนตเบียดเข้าไปโอ้โหจังหวะที่เขาชิงออกก่อนอีก เนตขยับเข้าไปครับต้องรอจังหวะดีๆครับช่วงขวาแม่ หันไปครับแม่ ได้จังหวะแล้วครับตอนนี้เข้ามุมอับอีกแล้วอ่าหนีเร็วอีกแล้วครับทางด้านเบซาเลส เนตจี้เข้ามาครับ โอ้จังหวะนี้นี่กอดอีกแล้วครับทางด้านเบซาเลสครับ เป็นการเตือนครับระวังศีรษะด้วยครับทางด้านเบซาเลส
งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์วันนี้เป็นวันสุดท้ายครับท่านที่อยู่ใกล้ๆครับหรือว่าอยู่ไกลๆผ่านก็ขอเชิญนะครับมาเที่ยวดอนเจดีย์ครับมีสินค้ามากมายให้ท่านได้จับจ่ายใช้สอยนำกลับไปเป็นของที่ระลึกครับ หมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวเรา
คิดจะซื้อกระเบื้องดังของไท ก็ต้องไป ไดนาสตี้ชายชอ
ไดนาสตี้ไทยทอปตลาดนัดกระเบื้องดังของไทย
กลับมาที่ดอนเจดีครับ ชม การชกไปแล้วครับกรรมการก็ชูมือให้กับเนตร ศศิประภายิมครับต่อยอุ่นเครื่องหกยกชนะคะแนนเบรเน่เบซาเลสครับขอเรียนเชิญคุณฉลวยขันจำนงครับจากอู่ไทยเจริญการช่างมอบเงินสดให้ สามพัน บาทครับ คุณสุวิทย์เอื้อบุญยนันท์ครับจากห้างยาตราเสือสิบเอ็ดตัวมอบผลิตภัณฑ์ คุณมนพสุวรรณดีครับจากแหลมทองการแพทย์ลาดพร้าวผลิตภัณฑ์สกินเดียวครับมอบผลิตภัณฑ์ คุณเสริมพลสุนันทการกิจครับจากดิงโก้ประเทศไทยมอบผลิตภัณฑ์ คุณวิชัยกิติที่ครับจากโสมเกาหลีตังกุยจับครับ มอบผลิตภัณฑ์คุณนัทว่องประเสริฐการครับจากวินดี้สปอร์ตมอบผลิตภัณฑ์ครับ ส่วนอาหารปอกุ้งเผารัชดาและหลักสี่ครับคุณธวัชชัยเขมารังสีครับเชิญครับ คุณมนเอกนีนาสกุลครับ จากศักดิ์สิทธิ์อลอยศักดิ์สิทธิ์ภัตตาคารคาราโอเกะและครีมสมุนไพรเชอมาเอ่อเชอมาทาสิวฝ้าหน้าขาวครับเชิญครับ พักอีกครู่เดียวครับเดี๋ยวจะกลับมาเพื่อชมกันต่อครับ
วิตามินมาโนโปรวิแทบช่วยบำรุงร่างกาย วิตามินมาโนโปรวิแทบช่วยป้องกันการขาดวิตามิน วิตามินมาโนโปรวิแทบชนิดเม็ดเคลือบน้ำตารับประทานง่าย วิตามินมาโนโปรวิแทบเจ้าของเดียวกับผลิตภัณฑ์สกินเดียวของแหลมทองการแพทย์โปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ยาแผ่นตราเสือ สิบเอ็ด ตัวสำหรับดองเหล้าเป็นยาแผนโบราณ มีตัวยาสำคัญคือกำลังเสือโคร่งต้นโดไม่รู้ลมกำลังวัวเถลิงม้ากระทืบลงโตตงโสมเกาหลีกระชายดำเป็นยาบำรุงร่างกายยาผงยาแผ่นตราเสือ สิบเอ็ด ตัวสำหรับดองเหล้า
ท่านผู้ชมครับผ่านไปแล้ว สองสาม คู่นะครับสำหรับมวยในในวันนี้ครับแต่ว่าบนเวทีนั้นยังมีอีกคู่นะครับก็คือแสงเพชรสอสกุลพันธ์ซึ่งจะต่อยกับนีโน่ซูเอโรแสงเพชรสามฟอร์มหลังนั้นต่อยสามครั้งน็อกทั้งสามครั้งครับแต่ว่าเราอยากให้ท่านผู้ชมได้ไปชมกันถึงแม้ว่าเวลาจะน้อยนิดในช่วงนี้ไปดูภาพกันนิดนะครับว่าแสงเพชรสอสกุลพันธ์นั้นต่อยสามน็อกสามนั้นฟอร์มเป็นยังไงครับ
ดูครับแสงเพชร สามไฟหลังนี่น็อกรวดนะครับและน็อกแค่ยกหนึ่งยกสองตลอดวันนี้มาเจอนีโน่โซเลโอครับมวยจากฟิลิปปินส์ที่ไม่เคยแพ้น็อกใครเหมือนกันครับ เคยเจอกันเนตรมาแล้วนะครับเนตรนี่น็อกไม่ได้ครับไฟนี้มาเจอแสงเพชรครับ มวยสร้างอีกหลายของเกาะเกตกรุ๊ปที่หมัดหนักจริงๆครับต้องดูจับตาดูครับ
เป็นนักมวยจากจังหวัดลำปางอีกคนหนึ่งนะครับ เจ้าของฉายาว่าหมัดอำมหิต ตอนสมัยชกมวยไทยในครองแชมป์ของเวทีมวยราชดำเนินมาแล้วนะครับ มาชกมวยสากลอาชีพเริ่มต้นไม่ค่อยดีครับแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วก็เก็บชัยชนะมาโดยตลอดครับน็อกยกหนึ่งยกสองยกหนึ่งนะครับสามฟอร์มหลัง หมดยกครับ
ใกล้ๆกับสมศักดิ์สิงห์ชัชวาลครับการต่อยไฟนี้ถึงแม้ว่าจะไม่เต็มที่ในแต่ต้นๆครับก็ถามความรู้สึกว่าตั้งแต่ไปรักษาบาดแผลในการด้วยการผ่าตัดที่หัวไหล่ซ้ายนั่นนะ ยกหนึ่งยกสองยกสามต่อยแล้วมันเจ็บไหมครับ
อ๋อต่อยไฟต์นี้ไม่เจ็บเลยครับไม่มีปัญหาเรื่องบาดเจ็บเลยครับ ก็ ผมก็ต้องขอบคุณทางโปรโมเตอร์ก่อเกียรตินะครับที่ ได้นำตัวผม ไปรับการผ่าตัดรักษาอย่างดีเลยครับท่านดูแลให้ผมอย่างดีเลย
ครับนี่ก็เป็นคำพูดยืนยันนะครับว่าไฟนี้ไม่ไม่ไม่มีอาการแปลบเจ็บที่หัวไหล่แต่อย่างใดนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณ ก่อเกียรติปฏิเชษลมที่ได้ดูแลอาการเป็นอย่างดีครับท่านผู้ชมครับช่วงท้ายแล้วครับถ่ายทอดสดจากดอนเจดีย์วันนี้สองชั่วโมงจบลงแล้วครับทีมงานก่อเกียรติกรุ๊ปและ คุณพิเชษฐ์เรือนอินทร์คุณสายชัยผลชีวิตและผมชัยทัศน์สลาทานรวมทั้งสมศักดิ์สิงห์ชัชวาลต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ